Marksman เฮ้ย ฮ่าฮ่า ได้เล่นแล้ว แต่ไม่มี Boom Bot เลย 20 บาท 6 Boom Bot เป็นเรื่อง 6 Boom Bot legend จัดครับแบบนี้ จัดเลย เฮ้ยไอ้นี่ดิ TF อ่ะ เอ้ย ผมจะเล่น TF อยู่นี่หว่า อ้าว เจอกู TF Boom Bot คอนเทนต์กูมาแล้วมาเป็นเรื่อง MF หรือเปล่า TF เล่นได้ เล่นได้ TF นี่แหละ ไม่รู้ว่า MF ดีวะ เอาไงดีวะทุกคน MF หรือว่า TF ดี เฮ้ยแต่ว่า MF มันจะไม่มีไดนาโมปะถ้า TF มี Rapid Fire ฮอกมาหยิบของกันหยิบของกัน ยังไม่มีคลิป TF ลงช่องนั่นไง นั่นไง <laughs> TF แล้ววะถ้างั้นน่ะ จะมีคนจำให้ผมด้วยขอบคุณครับ แล้วคอกมาวกูอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน Have no คอกมาว1 2 3 4 5 6 7 8 9พอดีเป๊ะนี่เลย เทรดนี้เลย จัดไปทุกคน คลิป MF ผมมาละ สวัสดีครับดิวไทม์ครับ TF ซอยคู่คอกมาวการันตีที่1 1ใน4จัดเลย จัดไปครับ จัดไป ได้กุนซูด้วย เดี๋ยวเล่นแพ้ไปก่อนแล้วกัน ค่อยไปโลเวล6คอกมาวหาย นั่นเด นั่นน่ะสิ เขาเอา Edge of Night ใส่แทนไอ้สเตอร์แลกเหรอวะ ผมว่ามันไม่เก่งนะ Edge of Night ไอ้เฮียเนี่ย สวัสดีครับ ผมมาผิดช่องหรือเปล่าปกติเจอแต่ Golden Ox <laughs> วันนี้ผมพยายามห้ามใจตัวเองอยู่ว่าไม่ให้เล่น Golden Ox เลย นี่ผมยังไม่ได้แตะเกมเลยนะ รู้สึกภูมิใจมาก <laughs> ไปโลดีกว่าครับโลบรัมบรอมบรัม ขอ MF ตัวหนึ่ง เอ้ย TF โอ้โห ปะเป็นเรื่องไอ้เหี้ย TF กลัว ปะเป็นเรื่อง โชแกตเลยเนาะ เจาะเวทดีกว่า ดีปะวะ เจาะเวทดีกว่า ใส่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยหาการเบส เมนโท มิสคอนเนคชั่นฮิวอิสเวทดิวะ โหเชื่อแต่เปเปอเรชั่นก็ดีแต่เราอยากมีฮิวอะ ผมก็ว่าคอกมาวหายไปไหน เวล6เงิน50คอกมาว3ดาว เขาเล่นเก่งเกินไปปะวะ ว่าเขาน่าจะเล่นเก่งเกินนะ ผมเสียดายโหมดครบรอบ6 ปี TFT ไม่มีใน Golden อยากให้มีอย่างน้อยๆเป็นโหมดพิเศษก็ได้ไม่แน่หรอกครับเดี๋ยวมันก็อาจจะเอาเข้ามา แต่ผมลุ้นให้มันเอาเซต10เข้ามามากกว่านะ <laughs> augment ไหนพี่ว่าเก่งสุดครับแบบเจอต้องหยิบ ส่วนตัวผมนะที่ไปได้ทุก comp เลยอะ Piercing Lotus ถ้าเกิดตอนนั้นผมไม่มีพวกเจาะเกาะไม่มีพวกของคิอะไรเงี้ย ผมก็จะหยิบนะเจอหยิบบ่อยอยู่ Piercing Lotus ไอเทมใหม่แทนตีกระจาย มันเพิ่มพลังเวทใช่ครับมันได้พลังเวทเยอะนะ35เลยนะได้ความเร็วโจมตีด้วย ของดีอยู่ augment ฮีโร่วายเก่งไหมเก่งนะครับ เก่งอยู่เล่น6ไอเนี่ย6 Vanguard อะเล่นกับคอกมาก็ได้ เชี่ยน่าจะแพ้บ้านนี้นะเนี่ย เฮ้ย TF TF fuck TF ดาวเดียว damage 5,000ได้เวลา roll แล้วเรา เลือดเหลือ60แล้วเนี่ย ต้องหาของแท้งก่อนวะโอ้โห ไอ้เชี่ยถ้ากูได้นะบอกเลย เป็นเรื่องเอาดีป่ะวะดีแหละเชี่ยโชแกตแพ้ไม่หยิบได้ไง ไม่ได้พะวงเรื่อง item ขนาดนั้นแล้วด้วยเชื่อผมควร roll ดาเลียสด้วยไหมเนี่ยอยากได้ TF ก่อนนะสกาเนอร์มาวะสกาเนอร์แทนเชียนี่ เชียนี่เก็บไว้ TF มันจะไม่2ดาวจริงเหรอวะ ยิบมี TF 1ตัว ขอร้อง โอเคโอเค ที่ดาเลียสนี่ roll ดีไหมเนี่ยถ้ามันมาแนะนำเกฟ The Boss 2 แนะนำสาย Full Damage ว่าไงทุกคนไอ้เชี่ยผมเก็บดาเลียสด้วยดีป่ะวะ roll มันด้วยดีไหม หรือว่าไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าเก็บตังค์ไว้ไป roll ไอ้นี่ดีกว่า ไม่ roll ทำ40ดีกว่า เห็นมันออกเยอะไงก็เลยลังเลเฮ้ย trade โอ้โหเชี่ย trade สวยจัด เชี่ยเห็นแล้วรู้สึกแบบ ฟินอะ trade แบบเนี้ย trade ไม่ขาดไม่เกินฟินจัดจริงแม่งรู้สึกโคตรดีอะพอเห็น trade แล้วแบบไม่ขาดไม่เกินอะ เชี่ยโรคจิตผมอะ เชี่ยแรงจัดเลยเนี่ย ยิงไม่หยุดเลยว่ะ augment 3เป็นไอ augment บูมบอทได้ไหม แบบบึมบั่มอะ บึมบั่มไปเลยอะ
Always on the run.
บึมบั่มซัมเบ้ดิ ฮอกมาว1ดาวอะทั้งเกมแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย อาร์คแองมาแล้ววะไปดิอาร์คแองหรือกันเบสดีกว่าเอ้ยเรามีฮิวอยู่แล้วอาร์คแองดีกว่า แล้วให้ใครถือเจาะเวทด้วยเนี่ย นี่ไง ตัดฮิวเนาะยังไม่มี โลกันต่อ โอเค ออกมาว่ะ โอเค that's good โชว์แกตต้อง3แล้วครับ คอนเทนต์จัดให้ขนาดนี้ <laughs> สาธุผมคิดไม่ผิดแหละที่ผมหยิบมาในวงอะโชว์แกตนี่ดิวะ ของโคตรดี นี่ดิวะมานาโฟดิ โอ เค ฮิตเลยได้ไหม ฮิตเลยดิ ฮิตเลย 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 That's it เราวินกติกอยู่ เทมโปไป ปะเป็นเรื่อง <laughs> ถ้าเวล7โลเป็นเออร์กอดมาฮาเลย มันจะเสิร์ฟผมเกินไปอะดิอย่างนั้นน่ะ มันจะเล่นเก่งเกิน เชี่ยโคตรแรง เชี่ยโคตรแรงเก็บตังค์ขึ้นก้าวยาวๆจริงชิวแล้วอะทะลวงซ้ายเอ้ยทะลวงขวาดีกว่าเพราะส่วนใหญ่คนจะเอา carry วางไว้ขวาเนาะ เผื่อแบบ TF แม่งยิงถึงตัวหลัง มีพิกเจอร์เจอไงคอกเมาบูมบอทเก๊อะนี่จะโชว์ให้ดูบูมบอทของแท้ทำเป็นมันเป็นยังไง หมับเขาให้ อย่าให้ได้แคสหมับเขาให้ คอกเมาจะตายนะเห็นหรือเปล่า หมับเขาให้นี่ไง <laughs> ชื่อ TF damage 10,000โคตรเก่ง <laughs> เข้าจัดปลาไพ่กับปลาจรวดไปด้วยของจริง แคทที ยิงปืนกล ถ้า augment สุดท้ายแม่งเป็นไอ augment บูมบอทแล้วแม่งจะโคตรโหดเลย นี่ผมอยากได้บัมเบิลเวสทุกอย่างแม่งก็จะครบเลย ไอเกฟนี่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะเกฟเขาของไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไอ้ augment เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเล่นยากเว้ยใน rank อะ จริงๆนะ เพราะว่าช่วง stage 4เนี่ยคนอื่นเขาแบบมี trade เล่นกันแล้วเราเล่น Cypher อยู่อย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดไม่ cast ก็คือเหงาเลย แล้วแม่งก็เก็บ stack ได้โคตรน้อย cast ยังมากก็ประมาณ 300-400 ที่ผมเคยทำได้นะ cast ตอนเวลตอน37ไปลึกกว่านั้นก็เริ่มแพ้แล้วอะ stage 4เล่นยากอะ กลัว Urgot ไม่ออกนั่นเลยเฮ้ยขอบคุณ10 บาทครับคุณสลิน
ซารินหนับหนุน10 บาท
ขอบคุณครับ
ลูกพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพอร์ตครับ POSH POSH buff แบบ augment นี่คือแบบ buff TF แบบเต็มที่อ่ะ คือ buff TF ทุกอย่างอ่ะไอ้ต่อ8บูมบอทฮิวิสเวทมานาโฟ healing off healing off นี่อาจจะ buff ทีมเนาะไม่ได้ buff TF เท่าไหร่ แต่คือเราแบบ กะให้ TF เก่งแบบตัวเดียวเลยตอนเนี้ย แล้วมันก็เก่งจริงไง <laughs> 10อนิมาบ้านนี้เหรอเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูเลยบ้านนี้เหรอ เอาละโอ้แต่ว่าเวล8เอง น่าจะไปไม่ถึงน่าจะไปไม่ถึงหรอก เวล8เองไปเอามาจากไหนวะ รอบคีฟแน่เลยเลือด18อะ กับเวล8เงิน10 บาทแต่ต้องไปเวล10เจอเราอีกสักทีหนึ่งก็ไม่น่ารอดแล้วอะเจอไอ้บอดไอ้คอกมาวก็ไม่รอดแล้วบอดคอกมาวแม่งก็โหดอยู่นะ
I hear the innocent cry out.
ต้องหาของให้ Urgot ด้วย เฮ้ยผมต้องทำของให้โชแกะได้ครบก่อนนี่หว่าขอเกาะ สวัสดี ทำจอกอให้ Urgot ไปแล้วกัน โอ๊ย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 เจ้าคอมบีบแต่ เติมโชแกต2ตัวจัดไป เฉียดไปครับ ชิมันแรงจริงเลย หรือว่ามันควรเป็นอย่างอื่นดีกว่าอาร์คเองวะเป็นแบบลาบาดอนไปเลยอย่างนี้ดีไหม ตายไปแล้วบ้านนั้นอ๋อยังอยู่นี่หว่าเลือดเหลือ5ไม่น่ารอดเวล8เงิน50แต่ว่า เจอ3คนบนนี่คือไม่รอดหมดเลยนะ ไม่น่ารอด ผมว่ากันเบสผมมีฮิวอยู่แล้วอะผมมีฮิวสเวสอยู่อยากได้เป็นแบบแรงๆไปเลยอะแต่ถ้าไม่มีฮิวด้วย augment ผมว่ากันเบสน่าจะดีอยู่ บ้านนี้โหดอยู่นะ ชิมยิง missile รัวๆเลยวะเดี๋ยว ชิดูดิ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรโหด damage เกือบ 15,000 ไอ้เหี้ยเชี่ยยิง missile โคตรโหดหกจะรัวขนาดไหนนั่นดิ ไปเลยปะล่ะ ไปดิ อยากเห็นแล้วว่า เจอเออก่อนขอร้องเออก่อน เออก่อน ใช่มึงเออกอดเออกอดเออกอด
Die or something.
เชยไม่เจออะ ถ้ามีอาร์เมนบูมบอดแม่งเกรียนกว่านี้อีกนั่นดิ อยากได้เรียบร้อยบ้านนี้ไม่น่ารอด น่าจะได้กลับล็อบบี้ หรือเปล่า น่าจะได้กลับล็อบบี้แหละ เฮ้ยยังมีทราย มีทรายนี่ไงเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยแม่งเอาลอล่าหลบ skill กูไอ้เชี่ยแม่งขึ้นไปอยู่บนเบนซ์
Try reading a book.
ตะฟากไอ้เหี้ย แม่งโดดหลบ missile ไปอยู่บนเบนซ์น่ะไปเอาของรอเลยเออกอดอะหลบแบบดิจิตอล เลือดเหลือ5เว้ยอาจจะโดนไอ้บ้านที่1กระทืบก็ได้เออกอด เออกอดไอ้เหี้ยไปไหน ใส่การเลนดีกว่าแล้วก็ใส่ตาบูมบอทให้เบก แต่ก็โคโบโกะก็อยากเล่นนะแต่ว่าการเล่นดีกว่า แต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีอะไอ้ตัวพวกเนี้ยมันต้องเป็นเออร์กอด ไอ้เชี่ยเออร์กอดไปไหนวะฮัลโหล
Something.
ก็ได้ตอบที เรามีเท่าไหร่ละ12 บาท อีกสัก2 รอบก็ได้เลือดเรามีอยู่ อีกสัก2 รอบ แต่เราสู้บ้านนี้ไหวเลยเว้ยฮอกมาวตายเลยดูดิ เชื่อบ้านนี้มันเอาเออร์กอดไป2 ตัวแล้วอะ เบล10เลยปะล่ะ ขายโชแกตบ้านบนเล่น เออเนาะ มันก็เล่น5บูมบอทเหมือนกันเหรอ มันไม่มีตาไม่ใช่เหรอวะเล่นโชแกตทำไมวะ ไม่รู้อะ เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เอนิมานี่มันยังรอดอยู่อีกแล้ววะเนี่ย เฮ้ยแต่มันเข้ารอบคีปได้นี่มันมีโอกาส10แล้วนะ กูไม่ไหวละไอ้เหี้ย มึงจะมาไหมเชี่ยเออกอด
Well, that happened.
กูว่าแล้วมันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ว่ะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยผมเจอว่ะ ผมเจอ จะไหวป่าวะ ไหวดิขอร้อง ไหวทีข้าเอาล่ามันตายไปซะอีกเจอกูนี่ไม่ต้องเล่นตาบูมบอทดิวะ กูขอแล้วกูขอ กอดได้เชี่ยกูอยากเล่น6บูมบอทเอ้ยกูขอร้องจริงๆขอร้องล่ะ มึงไปเวล10แล้วเนี่ยแล้วลงการเล่นเอาตาบูมบอทให้เวกแม่งจะเฟี้ยววันนี้เนี่ยสรุปไม่มีตังค์แล้ว <laughs> ตอนเล่นไม่ออก แพ้คีปปะเนี่ย โชแกตแบกหน่อย โชแกต โชแกตเฮลป์โอเค มาไอ้เหี้ย40 บาทสุดท้ายไม่ถึงหรอกประมาณ30 กว่า โชแกตเหมือนกันวะ ชิตโชแกตเราเอากว่าดิ ไอ้เหี้ยมาเหอะแม่งออก5 บาททุกตัวเลยยกเว้นเออร์กอตอะไอ้เหี้ยทำไมวะ เชื่อไหมผมรู้สึกโล่งจังวะ <laughs> ผมรู้สึกโล่งจังวะ นี่กูนึกว่าจะไม่ได้เล่นซะแล้ว มันมาแล้วไง6บูมบอทอะจะมีสายรัวๆไปดิ นี่ ไม่ต้องเล่น ชื่อบ้านนี้มันเออร์กอต2 ดาวไปแล้ว มาผมมีบับเบิลเวสแล้วเออร์กอตเอ้ยไม่ใช่โชแกตผมก็ ถึกเข้าไปอีกอะ บ้านมันเป็นกายภาพหมดเลยเนาะผมเอาดีไอ้นี่ไซส์ตัวอื่นดีกว่า บูมบอทเวสบูมบอทเขาไม่มีตาเว้ยผม6บูมบอทอะนั่งเทรดมันแหว่งเทคคี่ไปหน่อยนึง เพราะไม่มีตาผมมีบูมบอทไง มี6บูมบอทไง มาดิ มาดิ เฮ้ยแต่มันมีแท็ก2 ดาวไอ้ <laughs> ชี่มันโหดกว่าว่ะผมต้อง position อะไปยืนฝั่งเดียวพอกมาเขาผมจะหาเออกอด เจอเปล่าวะออกไปแล้ว3 ตัว4 ตัวไอ้เหี้ยแล้วไอ้นี่เขาเก็บโชว์แกตแบบหมดผูเลยมั้งนะเออกอดภาพอาจจะเปลี่ยน คนดู300หลับไปแล้วกี่คน <laughs> เหลือคุยกับผมประมาณ10 คนน่ะ อีก290 คนหลับไอ้เชี่ยแต่บ้านมันโหดอย่างวะ เฮ้ยพี่สู้ไม่ได้เลย ดิฟเพราะอะไรวะเดี๋ยวผมลองโลดูดิ โชแกตมันไม่ฮิตแล้วฝั่งนู้นมันก็เล่นเลย ผมหาก่อนไม่เจอเลยเว้ยเจอตัวเดียวนี่คือบุญแบบบุญสุดๆแล้ว ผมลองเปลี่ยนนี่ดิ เดี๋ยวผมลองแบบนี้ดู เพราะอาร์คแองผมว่ามันน่าจะสเกลไม่ทัน เชี่ย Twisted Fate ตายเว้ยโดนคอกมาวยิงมั่วไอ้ กูจะหลุด กูจะหลุด ป่าไปเรื่อง แย่แล้ววะตัวแทงเขาหนากว่าเออใช่ครับแม่งมีทั้งเนี่ย หนากว่าเยอะเลยอะ เชยหกมุมบอร์ดคอนเทนต์ มันตัว5 บาทเยอะด้วยแหละ หรืออาจจะเป็นการเบสดีกว่าวะ Twisted Fate ผมอะ ฮิวสเวสมัน ไม่ทันวะ ไหวอะไม่ไหววะ เพื่อ สิ้นสุดกันที TF รีโล น่าจะได้แค่นี้นะ TF ต้องเป็น MF น่าจะดีกว่าหรือเปล่าวะแต่ MF มันต้องแคปบอร์ดยังไงอะหกมุมบอร์ด TF อะแต่มันเก่งนะเอาจริงๆอะแต่บ้านนั้นมันเวอร์ดิแม่งตัว5 บาท2ตัวเลย value แม่ง ต่างกันสู้คอกมาวเจ้าของคอมไม่ได้เออแม่งต้องยกให้มันจริงๆ เชื่อคอกมาว <laughs> คอกมาวยิงมั่วด้วยเดี๋ยวประเด็นน่ะนะ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน